สวัสดียามเช้านะครับเดี๋ยวมาลองดูตรงนี้ครับคลองข้างทางนะครับคลองใหญ่ น้ำมันลงไปเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวใช้มันตับลองตีดูครับ น่ามีตัวมากเลย โคตรน่ากัดอะบอกเลย มีปลากัดลูกปลานะแต่ไม่ค่อยกัดเหยื่อ มันน่าจะแบบ มันเคยโดนเยอะแล้วอะคนน่าจะตีเยอะ หมายมหาชน คือหมายน่ากัดมากเลยปลาเนี่ย อุ้ย มันมาขึ้นน้ำอยู่นี่ดู ปลาอะไรวะ วิ่งน้ำดำไปเลย
กัดไม่โดน เรียบร้อย โดนแล้ว
นี่ไง นี่ไง บอกแล้วน่ามีตัวช่องอย่างเงี้ย โหตียัดช่องโดนเลยครับ ช่อนแว้นครับผม กัดอยู่สองสามทีอะ <coughs> ก็เป็นปลาช่อนนะครับผม กัดเป็นมันตับมินินะครับ ไซส์ สวยเลย เต็มปากครับผม มันตับมินิ ประมาณ สองสาม ขีดไปตัวเนี้ย สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับ ของข้างทางครับผมผมตีขยัดเข้าไปในช่องเนี้ยตอนแรกผมตีอยู่นี่ไงมันกัดลูกปลาอยู่ ผมตีเข้าไปในเนี้ย ประมาณสองไม้มั้งกัดเลย ใส่ปอกปอก เต็มคอครับผม มันตับมินิ เช้าเช้าครับ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับมันตับมินินะครับเหยื่อเจ๋ง ขนาด สามจุดห้า เซนนะครับน้ำหนักหกกรัม โอเคครับผมเช้าเช้า เดี๋ยวลุยต่อครับ สุดยอดมากครับผมมันตับมินิ